สำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะประชาชนสามารถร่วมแสดงความอาลัยตลอดเส้นทางเคลื่อนพระบรมศพค่ะโดยจะออกจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในเวลา 16 นาฬิกา สำนักพระราชวังและกองบัญชาการตำรวจนครบาลแจ้งหมายกำหนดการเคลื่อนพระบรมศพสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจากอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทภายในพระบรมมหาราชวังในวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 16 นาฬิกา สำหรับเส้นทางการเคลื่อนพระบรมศพขบวนจะเคลื่อนออกจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ไปตามถนนอังรีดูนังเข้าสู่ถนนพระราม 4 ต่อเนื่องถนนพญาไทต่อจากนั้นเข้าสู่ถนนศรีอยุธยา หลังจากผ่านวัดเบญจมบพิตรแล้วเข้าสู่ถนนราชดำเนินถนนหน้าพระลานและเข้าสู่พระบรมมหาราชวังทางประตูวิเศษชัยศรีระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตร ซึ่งตลอดแนวเส้นทางประชาชนสามารถร่วมแสดงความอาลัยตามจุดที่เจ้าหน้าที่จัดไว้ หลังจากนั้นจะมีการประดิษฐานพระบรมศพเพื่อให้ข้าราชการและประชาชนได้ถวายสักการะและจะประกาศแจ้งให้ประชาชนทราบในลำดับต่อไป
คาดว่าวันพรุ่งนี้จะมีประชาชนจำนวนมากที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในเส้นทางขบวนเคลื่อนพระบรมศพนะคะจึงได้มีการจัดเตรียมความพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกในการเดินทางสำหรับประชาชนไว้หลายรูปแบบค่ะ สำหรับประชาชนที่จะเดินทางเข้าร่วมถวายสักการะณมณฑลท้องสนามหลวงกรมการขนส่งทางบกได้ร่วมกับขสมก.จัดบริการรถรับส่งประชาชนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายหลายเส้นทางหลักค่ะได้แก่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์พระบรมมหาราชวังรังสิตพระบรมมหาราชวังวงเวียนใหญ่พระบรมมหาราชวังและเมืองทองธานีพระบรมมหาราชวังรวมถึงเส้นทางอื่นที่เกี่ยวข้องนะคะโดยจะประกาศจุดจอดและรอบเวลาให้ทราบภายหลัง พร้อมกันนี้ได้ประสานงานกับทางบขส.และผู้ประกอบการรถโดยสารประจำทางและไม่ประจำทางทั่วประเทศเพื่อจัดเตรียมรถสำรองและดูแลการให้บริการอย่างเป็นธรรมไม่ให้เอาเปรียบผู้โดยสารพร้อมกับส่งเจ้าหน้าที่ตรวจการขนส่งประจำพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณรอบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศาลฎีกาและพระบรมมหาราชวัง การรถไฟแห่งประเทศไทยได้จัดพ่วงตู้โดยสารพิเศษเพิ่มในขบวนรถปกติทุกเส้นทางและเตรียมขบวนรถไฟพิเศษรองรับประชาชนในวันที่มีกิจกรรมพิเศษอย่างน้อย3เส้นทางค่ะได้แก่กรุงเทพอยุธยา กรุงเทพฉะเชิงเทรา ขออภัยนะคะกรุงเทพอยุธยากรุงเทพกรุงเทพฉะเชิงเทรากรุงเทพกรุงเทพนครปฐมกรุงเทพพร้อมกับประสานการเดินทางเชื่อมต่อกับขสมก.เพื่อรับส่งผู้โดยสารระหว่างสถานีกรุงเทพหัวลำโพงถึงท้องสนามหลวง ระบบรถไฟฟ้าก็จะมีการเพิ่มความถี่การเดินรถในช่วงเวลาที่ประชาชนหนาแน่นโดยเฉพาะสถานีสนามชัยและสถานีใกล้เคียงมีการจัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกและจำหน่ายบัตรโดยสารเพิ่มเติมค่ะเพื่อให้ประชาชนสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ทางน้ำนั้นกรมเจ้าท่าจัดเตรียมแผนให้บริการเรือข้ามฟากระหว่างท่าวังหลังและท่าพระจันทร์ท่าเตียนและท่าวัดอรุณโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะพร้อมกับประสานผู้ประกอบการเดินเรือในคลองแสนแสบและแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางทางน้ำด้วยค่ะ
ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะสถานที่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนหลายครอบครัวให้มีอาชีพมีรายได้ที่มั่นคงจวบจนถึงทุกวันนี้เวลานี้กำลังจัดเตรียมสถานที่เพื่อแสดงความอาลัยขณะที่ผู้ที่เคยถวายงานในโครงการต่างๆพร้อมสืบสานแนวพระราชดำริ ด้านหน้าพระตำหนักสิริยาลัยอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปรับแต่งสถานที่เพื่อร่วมแสดงความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ สำหรับพระตำหนักสิริยาลัยสร้างขึ้นเนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดชัยวัฒนารามและได้ทอดพระเนตรเห็นความสวยงามของวัดจึงทรงซื้อที่ดินตรงข้ามวัดชัยวัฒนารามเนื้อที่กว่า 17 ไร่ก่อสร้างพระตำหนักเพื่อใช้เป็นที่ประทับเวลาเสด็จมายังจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ้าหน้าที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรและประชาชนร่วมกันนำผ้าขาวติดตั้งตามอาคารและรั้วสถาบันส่งเสริมศิลปาชีพหัตถกรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อแสดงความอาลัย เจ้าหน้าที่บางคนแต่งกายไว้ทุกข์กล่าวว่ารู้สึกเสียใจหลังทราบข่าวสวรรคตรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณผู้ทรงเป็นมารดาแห่งศิลปาชีพทำให้หลายคนได้มีอาชีพมีรายได้ที่มั่นคงจนถึงทุกวันนี้
ทางศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองจัดสถานที่แสดงความอาลัยสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยศูนย์แห่งนี้พระองค์มีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2519 เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านให้มีอาชีพมีรายได้จุนเจือครอบครัวปัจจุบันมีการรวมกลุ่มรูปแบบของสหกรณ์และผลิตชิ้นงานส่งออกขายไปยังต่างประเทศ นางรุจีวิจิตรานุรักษ์อายุ 72 ปี สมาชิกของศูนย์ชาววังบ้านบางเสด็จหลั่งน้ำตาแสดงความเสียใจพร้อมกับเล่าว่าเคยร่วมรับเสด็จและถวายงานในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงหลังจากนี้จะสืบสารงานศิลปหัตถกรรมของพระองค์ท่านจนลมหายใจสุดท้าย
รับพระราชทานเงินที่เราปั้นตุ๊กตาชาววังได้ท่านเป็นให้เป็นฝันกำลังใจกับเรา ที่เราได้ทำตุ๊กตาชาววังท่านเก็บตุ๊กตาชาววังไป และท่านก็มอบเงินมาให้เราเป็นค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็นึกถึงพระองค์ท่านเลยก็คิดถึงตลอดเวลา
ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ศูนย์ราชการจังหวัดชลบุรี หน่วยงานราชการในพื้นที่เมืองพัทยา ลดธงชาติลงครึ่งเสา เช่นเดียวกับพสกนิกรชาวเมืองพัทยาพร้อมใจกันสวมเสื้อสีดำเพื่อแสดงความอาลัย
ที่บ้านเขาล้านจังหวัดตราดในอดีตคืออีกหนึ่งพื้นที่ที่ชาวกัมพูชาจำนวนมหาศาลอพยพหนีภัยสงครามมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในราชอาณาจักรไทยสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงจัดตั้งศูนย์ราชการุณที่แห่งนี้จึงเป็นดั่งอนุสรณ์สถานที่ชาวกัมพูชาอพยพระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่